ขอโทษครับ ยังไม่ปิดใช่ไหม
ยังค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
น้องๆถามอะไรหน่อย เครื่องยนต์อเนกประสงค์ ฮอนด้า ทำอะไรได้บ้าง
มีให้เลือกครอบคลุมทุกหน้างานเลยค่ะ อุตสาหกรรมไหนก็เอาอยู่ พลังงานจัดเต็มต่อเนื่องแถมทนทาน คุณลูกค้าต้องการไปใช้งานในลักษณะไหนเป็นพิเศษไหมคะ
แล้วมันใช้ตัดผักบุ้งได้ป่ะ ใช้ไปซื้อน้ำปลาได้ไหม
นี่
แล้วมันทำอะไรได้อีก
แหมคุณลูกค้าคนตลกนะคะเนี่ย คืองี้ค่ะ เครื่องยนต์อเนกประสงค์ของ ฮอนด้า เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย อยากใช้ฟังก์ชันอะไร เครื่องของเราก็ตอบโจทย์ได้หลากหลาย เช่น เครื่องจี้ปูน เครื่องขุดเจาะ เครื่องผสมน้ำยา เครื่องตัดปาล์ม เรือรถน้ำ ปั๊มพ่นยาแรงดันสูงขนาดเล็ก รถตัดหญ้าแบบเข็นสองล้อและสามล้อ หรือจะเป็นรถตัดหญ้าแบบนั่งขับ เครื่องที่จอดอยู่หน้าร้านก็ทำได้ทั้งนั้นค่ะ
แล้วผมยังถามได้อีกใช่ไหม
ได้ค่ะ ยินดีให้บริการจนคลายข้อสงสัยเลยค่ะ
ไม่ต้องอธิบายต่อละ ผมรู้อยู่แล้วล่ะว่าเครื่องยนต์อเนกประสงค์ของ ฮอนด้า เขาดีอยู่แล้ว เออ ไปทานข้าวกันไหมครับ ถือว่าเป็นการฉลองปิดดีล
ได้ค่ะ หนูหิวพอดี ขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บนะคะ